เวลาที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัด แล้วเจอผลิตภัณฑ์ดีๆ อย่าง น้ำพริกสูตรเด็ดของชุมชน หรือสบู่สมุนไพรที่แพ็กเกจสวยๆ แล้วเราก็ซื้อกลับมา เคยสงสัยไหมครับว่าเบื้องหลังสินค้าดีๆ พวกนี้เนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมาจากไหน ใครคือคนแรกที่เข้าไปจุดประกายความคิด หรือว่าช่วยเชื่อมชาวบ้าน ที่อาจจะทำของดีแต่ขายไม่เป็น ให้เข้ากับโลกการตลาดได้
เป็นการเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันชี้ให้เห็นเลยว่า การพัฒนาชุมชนที่ประสบความสำเร็จมันไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยนะ แต่มันต้องมีใครสักคนที่ทำหน้าที่เป็นเหมือน ตัวเร่งปฏิกิริยาอยู่เบื้องหลังจริง ๆ
ใช่เลยครับ และใครสักคนที่ว่านี่แหละ คือหัวข้อที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ คนกลุ่มนี้มีชื่อตำแหน่งอย่างเป็นทางการว่า นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ แต่เพื่อให้ง่ายขึ้นเราอาจจะเรียกพวกเขาว่า นักพัฒนาชุมชน หรือพัฒนากรก็ได้ครับ เป้าหมายของเราวันนี้คือการพาไปดูว่า คนคนหนึ่งเนี่ยต้องสวมหมวกกี่ใบ ต้องมีทักษะอะไรบ้าง เพื่อเปลี่ยนไอเดียที่อาจจะดูธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นโครงการที่สร้างรายได้และความเข้มแข็งให้ชุมชนได้จริง ๆ
ซึ่งมันท้าทายมากนะคะ เพราะงานนี้ไม่ใช่แค่การทำตามคู่มือ แต่คือการทำงานกับคน ซึ่งคนมีความซับซ้อน มีความฝัน มีความขัดแย้ง มันคือศิลปะของการนำนโยบายใหญ่ ๆ จากภาครัฐ มาถักทอให้เข้ากับชีวิตจริงของชาวบ้านในระดับพื้นที่เลยค่ะ
เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ วันนี้เราลองมาสมมุติกันเล่นๆ ว่าเราจะติดตามการทำงานของนักพัฒนาชุมชนคนหนึ่ง ที่เข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่นั่นเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องน้ำผึ้งป่า แต่ว่าชาวบ้านต่างคนต่างเก็บ ต่างคนต่างขาย ไม่มีรูปแบบไม่มีแบรนด์อะไรเลย เรามาดูกันว่าพัฒนากรคนนี้จะเริ่มต้นภารกิจนี้ยังไง แล้วก็ต้องสวมหมวกใบไหนบ้าง เพื่อให้โครงการนี้สำเร็จ
เป็นไอเดียที่ดีเลยค่ะ เพราะมันจะทำให้เราเห็นกระบวนการทำงานที่เป็นรูปธรรมจริงๆ
งั้นมาเริ่มที่หมวกใบแรกเลยครับ ก่อนที่จะมีโครงการอะไรเกิดขึ้นได้ มันต้องมีคนมองเห็นโอกาสก่อน ในกรณีนี้ก็คือน้ำผึ้งป่า นี่คือบทบาทของนักสืบชุมชน หรือนักวิเคราะห์ใช่ไหมครับ
คำว่านักสืบนี่เห็นภาพเลยค่ะ แต่จริง ๆ มันลึกซึ้งกว่านั้น ดิฉันอยากจะเพิ่มอีกคำคือนักจิตวิทยาชุมชนด้วยซ้ำ เพราะการลงพื้นที่เก็บข้อมูลในช่วงแรก มันไม่ใช่แค่การถามว่าที่นี่มีของดีอะไร หรือมีผึ้งกี่รัง แต่มันคือการเข้าไปนั่งคุย นั่งฟัง เพื่อทำความเข้าใจโครงสร้างที่มองไม่เห็นของชุมชน
โครงสร้างที่มองไม่เห็น ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ก็อย่างเช่น ใครคือผู้นำตัวจริงในชุมชน ซึ่งอาจจะไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านก็ได้นะคะ หรือว่ากลุ่มไหนในหมู่บ้านที่ไม่ถูกกัน ชาวบ้านมีความเชื่อหรือความหลังฝังใจอะไรกับหน่วยงานรัฐบ้างไหม การไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้คือสาเหตุที่โครงการดีๆ หลายโครงการล้มเหลวตั้งแต่ยังไม่เริ่มด้วยซ้ำ เพราะการไปเสนอไอเดียโดยไม่เข้าใจบริบท ก็เหมือนเราเดินเข้าบ้านคนอื่น โดยไม่เคาะประตู เขาก็ตั้งแง่ใส่เราก่อนแล้ว การสืบค้นข้อมูลพวกนี้ล่ะค่ะ คือหัวใจของการวางแผนที่เฉียบคม
โอ้โห นี่คือการวางแผนที่ต้องมองทะลุตัวเลขไปถึงความรู้สึกนึกคิดของผู้คนเลย แล้วมันเชื่อมโยงกับการประเมินผลในตอนท้ายยังไงครับ เหมือนเป็นหมวกอีกใบที่ต้องใส่ไปพร้อม ๆ กันเลย
มันคือสองด้านของเหรียญเดียวกันเลยค่ะ การเป็นนักวางแผนที่ดีคือการตั้งเป้าหมายที่วัดผลได้ตั้งแต่แรก เช่น ภายใน 1 ปี เราจะรวมกลุ่มผู้เลี้ยงผึ้งให้ได้ 10 ครัวเรือนนะ และสร้างรายได้เสริมเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 20%การตั้งเป้าหมายแบบนี้ทำให้เรารู้ว่าตอนจบโครงการเราจะวัดความสำเร็จจากอะไร ไม่ใช่ทำไปเรื่อยๆ แล้วค่อยมาหาว่ามันสำเร็จตรงไหน มันคือการสร้างวงจรการเรียนรู้หรือ feedback loop ให้กับชุมชนตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ พอมีข้อมูลในมือ มีแผนที่พอจะเห็นภาพลางๆแล้ว ขั้นตอนต่อไปนี้แหละ ที่ผมว่าน่าจะปราบเซียนที่สุด คือจะทำยังไงให้ชาวบ้านที่เคยต่างคนต่างอยู่ หันมาร่วมมือกัน หมวกใบต่อไปที่ต้องสวมคือพี่เลี้ยงหรือผู้กระตุ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย จากการทำงานกับข้อมูลมาเป็นการทำงานกับหัวใจของคน บทบาทนี้ไม่ใช่ผู้สั่งที่จะไปบอกว่าทุกคนต้องมารวมกลุ่มกันทำน้ำผึ้ง เพราะคำสั่งมีแต่จะสร้างแรงต้าน แต่เขาต้องเป็นผู้อำนวยความสะดวกหรือ facilitator ที่เก่งกาจ คือต้องทำให้ชาวบ้านรู้สึกว่าไอเดียนี้เป็นของพวกเขาเอง ไม่ใช่ของเจ้าหน้าที่ที่เอามายัดเยียดให้ อาจจะเริ่มจากการจัดเวทีคุยกันเล็กๆ ชวนคุยสบายๆว่า น้ำผึ้งของเรามันดีนะ แต่ถ้าเราทำแบบนี้จะดีกว่าไหม แล้วก็คอยโยนคำถามกระตุ้นให้เขาคิดต่อยอดกันเอง ถ้าเราทำขวดสวยๆ จะขายได้ราคาเพิ่มไหม ถ้ารวมกันซื้อขวดทีละเยอะๆ ต้นทุนจะถูกลงหรือเปล่า หน้าที่ของพัฒนากรคือการสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัย ให้ทุกคนกล้าแสดงความเห็น แม้แต่ความเห็นที่ขัดแย้งกัน
นึกภาพออกเลยครับ คงมีเถียงกันบ้าง มีความเห็นไม่ตรงกันบ้างแน่
แน่นอนค่ะ และนี่คือบททดสอบสำคัญของคนที่เป็นพี่เลี้ยงเลย เขารู้ว่าความขัดแย้งไม่ใช่เรื่องเลวร้าย แต่เป็นสัญญาณว่าคนเริ่มอินกับเรื่องนี้แล้ว ทักษะคือการประคับประคองการประชุม ให้ความขัดแย้งนั้นนำไปสู่ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับส่วนรวม ไม่ใช่การทะเลาะกันจนวงแตก ซึ่งทักษะตรงนี้มันสอนกันในตำราได้ยากมากค่ะ
ๆ การทำงานแบบนี้มันเหมือนกับการสร้างเจ้าของโครงการตัวจริงขึ้นมาเลยนะครับ และมันก็คงเชื่อมไปถึงหมวกอีกใบที่สำคัญมากในระยะยาว คือการเป็นโค้ชหรือผู้สร้างผู้นำ
ถูกต้องที่สุดค่ะ เป้าหมายสูงสุดของพัฒนาชุมชน ไม่ใช่การที่พัฒนากรจะอยู่กับหมู่บ้านนี้ไปตลอดกาล แต่คือการทำให้ตัวเองหมดความจำเป็นในที่สุด ในทุกๆเวทีที่จัดเขาจะคอยสังเกตว่า ใครมีแววเป็นผู้นำ ใครพูดจาฉะฉาน ใครเก่งเรื่องบัญชี แล้วค่อยๆ ผลักดันคนเหล่านี้ให้มีบทบาทมากขึ้น อาจจะให้ลองนำเสนองาน ให้ลองจดบันทึกการประชุม นี่คือการสร้างคนให้ขึ้นมาดูแลโครงการของพวกเขาเองในอนาคต เป็นการลงทุนที่ยั่งยืนที่สุดค่ะ
พอชุมชนเริ่มมีกลุ่มที่เข้มแข็ง มีผู้นำที่พอจะพึ่งพาได้แล้ว แต่ความฝันที่จะทำแบรนด์น้ำผึ้งป่ามันยังดูไกลตัวมาก พวกเขาไม่มีความรู้เรื่องการตลาด ไม่รู้จะขออย.ยังไง ไม่รู้จะออกแบบโลโก้ที่ไหน ถึงจุดนี้พัฒนากรต้องเปลี่ยนหมวกอีกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถึงเวลาสวมหมวกของผู้ขับเคลื่อนและผู้ประสานงาน หรือที่ดิฉันชอบเรียกว่า the fixer คือเป็นคนจัดการปัญหาและเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน พัฒนากรเปรียบเสมือนสมุดหน้าเหลืองที่มีชีวิตเลยนะ เขารู้ว่าถ้าอยากได้ความรู้เรื่องการออกแบบผลิตภัณฑ์ต้องไปติดต่อหน่วยงานไหน ถ้าอยากได้เงินทุนสนับสนุนต้องเขียนโครงการเสนอใคร หรือถ้าอยากจะเอาสินค้าไปวางขายในห้างต้องไปคุยกับฝ่ายจัดซื้อที่ไหน
แปลว่าเขาต้องเป็นคนที่รู้จักคนเยอะมาก แล้วก็ต้องทำงานกับหน่วยงานอื่น ๆ ตลอดเวลาเลย
เยอะมากค่ะ บทบาทนี้ทำให้นักพัฒนาชุมชนกลายเป็นศูนย์กลางการประสานงาน10ทิศเลย ต้องคุยกับทั้งหน่วยงานรัฐด้วยกันเอง ภาคเอกชนที่อาจจะอยากทำ CSR สถาบันการศึกษาที่มีองค์ความรู้ หรือแม้แต่องค์กรพัฒนาเอกชนต่างๆ เขาคือกาวใจที่เชื่อมโยงทรัพยากรจากโลกภายนอก ให้เข้ามาสนับสนุนความต้องการของชุมชนได้อย่างถูกจุด
การเชื่อมโยงทรัพยากรพวกนี้ มันก็สอดคล้องกับหมวกใบสุดท้ายที่ชัดเจนที่สุดเลย คือการเป็นผู้ส่งเสริมเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นเป้าหมายปลายทางของโครงการน้ำผึ้งนี้
แน่นอนค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วการพัฒนาชุมชนที่จับต้องได้มากที่สุดสำหรับชาวบ้านคือ เรื่องปากท้อง คือการมีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นอย่างยั่งยืน บทบาทนี้คือการทำงานเชิงรุก เพื่อทำให้โครงการน้ำผึ้งนี้กลายเป็นธุรกิจจริง ๆ
มันลงลึกแค่ไหนครับการส่งเสริมที่ว่านี้
มันคือการเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจขนาดย่อมเลยค่ะ อาจจะต้องไปช่วยสอนการทำบัญชีรายรับรายจ่ายแบบง่าย ๆ ช่วยคำนวณต้นทุนและราคาขายที่เหมาะสม หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆที่ส่งผลกระทบมหาศาล อย่างเช่นดิฉันเคยได้ยินเรื่องของพัฒนากรคนหนึ่ง ที่ทำงานกับกลุ่มทำพริกแกงที่รสชาติอร่อยมาก แต่แพคเกจจิ้งดูเก่าไม่น่าสนใจ แทนที่เขาจะไปสั่งให้เปลี่ยน เขากลับเอาเงินส่วนตัวไปปริ้นรูปแพคเกจจิ้งสวยๆ จากอินเทอร์เน็ตมา10แบบ แล้วให้ชาวบ้านโหวตกันว่าชอบแบบไหน การทำให้ดูเป็นตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ มันเปลี่ยนวิธีคิดของชุมชนได้มากกว่าการบรรยายเป็นชั่วโมงเสียอีกค่ะ
โอ้โห พอไล่เรียงการเดินทางของโครงการน้ำผึ้งป่าตั้งแต่เป็นแค่ไอเดีย จนกลายเป็นธุรกิจชุมชนทำให้เห็นเลยว่านักพัฒนาชุมชนคนเดียว ต้องสวมหมวกหลายใบมากๆ ทั้งนักสืบ นักจิตวิทยา นักวางแผน พี่เลี้ยง โค้ช นักประสานงาน แถมยังต้องเป็นที่ปรึกษาธุรกิจอีก รวมทุกอย่างไว้ในคนเดียวจริง ๆ
มันเป็นบทบาทที่ต้องใช้ทักษะที่หลากหลายอย่างยิ่งค่ะ ต้องมีทั้งทักษะการคิดวิเคราะห์ เชิงระบบ หรือ hard skills และทักษะการทำงานกับคน หรือ soft skill ที่ยอดเยี่ยม และที่สำคัญที่สุด ซึ่งอาจจะไม่มีเขียนไว้ในคู่มือไหน คือต้องมีหัวใจ ที่เชื่อมั่นในศักยภาพของคนในชุมชนอย่างแท้จริง
สรุปได้ว่าบทบาทของนักพัฒนาชุมชนนั้น ลึกซึ้งกว่าการเป็นแค่เจ้าหน้าที่รัฐที่นำโครงการไปให้ แต่พวกเขาคือสถาปนิกสังคม ที่เข้าไปช่วยออกแบบและสร้างกระบวนการ ให้ชุมชนได้ค้นพบศักยภาพของตัวเอง และลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยมือของพวกเขาเอง
ใช่เลยค่ะ เพราะเป้าหมายไม่ใช่แค่การมีผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งที่ขายดี แต่คือการมีชุมชนที่เข้มแข็งขึ้นจากกระบวนการทั้งหมดที่ได้เรียนรู้มาระหว่างทาง และจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ มันก็ทิ้งท้ายคำถามที่น่าสนใจให้เราได้คิดต่อยอดเหมือนกันนะคะ
คำถามอะไรเหรอครับ
เราได้เห็นแล้วว่าคนเหล่านี้ต้องทำอะไรบ้าง ผ่านหมวกแต่ละใบที่เราคุยกัน แต่ก็น่าสนใจที่จะคิดต่อไปว่า คนที่จะทำหน้าที่เหล่านี้ได้สำเร็จ ต้องเป็นคนแบบไหน คุณสมบัติส่วนตัวอะไรที่สำคัญที่สุด ความอดทนหรอ ความเห็นอกเห็นใจ หรือความสามารถในการปรับตัวที่ต้องเปลี่ยนบทบาทได้ตลอดเวลา หรือบางทีอาจจะเป็นคุณสมบัติที่เรียบง่ายที่สุด แต่ก็ทรงพลังที่สุด นั่นคือการเป็นนักฟังที่ดี ที่สามารถได้ยินในสิ่งที่ชาวบ้านไม่ได้พูดออกมา นั่นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะ